สวัสดีครับ มีความสุขสดใสสไตล์ครูหนุ่ม EP ที่ 1 นะครับ ครูหนุ่มก็จะมาแชร์ชีวิตนะครับที่มีความสุขสดใส ไร้โรคแล้วก็แฮปปี้กับชีวิตสไตล์ครูหนุ่มนะครับ 10 ประการที่ทำแล้วดีมีผลต่อสุขภาพ และมีความสุขเหมือนครูหนุ่มนะครับ อย่างที่หนึ่งคือ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ครูหนุ่มตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยคิดจะลองแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นะครับทำให้ร่างกายเราได้รับอากาศที่สดชื่นจากการหายใจ แล้วก็ได้รับน้ำที่อร่อยและมีประโยชน์มากกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ 2ไม่เล่นการพนันหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าการประมาณการว่าเราจะถูกลอตเตอรี่นี่ มันจะเป็นประมาณ1ใน 100หรือ1ในหมื่นนะครับ ที่เราจะถูกเลข2ตัว3ตัวหรือ6ตัวนะครับ ครูหนุ่มจึงไม่เชื่อการเสี่ยงโชคนะครับ ว่าการพนันทุกอย่างว่าเรารวยได้หรือการเล่นหวยการเล่นการพนันลอตเตอรี่นะครับ ก็คือไม่ซื้อเลยนะครับ อาจจะเล่นแบบเบาๆนานๆแบบปีละใบ2ใบนี่ได้อยู่แต่ว่าการซื้อทีละ5ใบ10ใบหรือว่าทุกงวดนี่ไม่ไหวครับ เสียดายเงิน ก็เป็นขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่3ไม่เที่ยวกลางคืนบริเวณผับ บาร์ หรือ สัมสอนทางเพศใน ที่ขายบริการต่างๆนะครับ เพราะครูหนุ่มเชื่อว่าการที่มีความรักกับ ผู้หญิงคนเดียวผู้ชายคนเดียว แล้วก็การที่ไม่ไป เล่นในที่ที่อโคจรในผับในบาร์ใน ที่ซ่องสุมสถานบริการอะไรต่างๆก็ทำให้เราสุขภาพจิตแล้วก็ จิตใจดีความคิดดีนะครับ ขั้นตอนที่4งดดื่มน้ำชากาแฟ เกิน3แก้วต่อวันนะครับ เรากินให้หายง่วงได้แก้ว2แก้วแต่ว่าจะไม่กิน3แก้วต่อวันนะครับพวกชากาแฟพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนต่างๆนะครับ โค้กอะไรต่างๆก็พยายามลดนะครับผม สไตล์ครูหนุ่มนะครับ ถ้าลดไม่ได้ก็อาจจะกินแบบไม่มีน้ำตาลสัก แก้วหนึ่งกระป๋องหนึ่งต่อวันก็ไม่เป็นไรนะครับ 5 ไม่ดูดวง ไม่นับถือโชคชะตาราศีวันเดือนปีต่างๆ ว่าเราควรจะออกจากบ้านเท้าไหน เราควรจะตัดผมวันไหน ไม่ควรสระผมวันไหน ไม่ควรจะขึ้นบ้านใหม่วันไหน หรือถือฤกษ์ถือยาม ครูหนุ่มไม่ได้เชื่อฤกษ์ยามอะไรเลยนะครับ ว่าวันนั้นดีวันนี้ไม่ดี แต่ว่าทุกวันเราทำดีอย่างของพระเจ้า พระเจ้าก็จะอวยพรเรานะครับ 6 อธิษฐานเสมอนะครับผม ครูหนุ่มจะไม่เชื่อเรื่องการสวดมนต์ การวิงวอนเทพเจ้าต่างๆ หรือการขอพระเจ้าแม่ต่างๆ แต่ครูหนุ่มเชื่อพระเจ้าองค์เดียวนะครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทพรและดูแลเราทุกอย่างนะครับ จะอธิษฐานกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์องค์เดียวก็คือ อธิษฐานขอขอบคุณสรรเสริญทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนนะครับ 7 อ่านพระคัมภีร์หรือถ้อยคำของพระเจ้าใน iPad สมาร์ทโฟน พระคัมภีร์ที่เป็นเล่ม iPad iPhone การดู YouTube ที่ให้เรารู้จักพระคำพระเจ้าแต่ละวันนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เป็นการที่รับถ้อยคำอาหารแห่งชีวิต การฟังเสียงพระเจ้าในการติดต่อแต่ละวันนะครับ 8 นะครับ อาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน สระผมทุกวัน ล้างหน้าวันละ 2 ถึง 3 ถึง 4 ครั้ง ล้างมือทุกวันก่อนทานอาหารหรือหลังขับถ่ายนะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ปลอดจากเชื้อโรคนะครับ 9 ขับถ่ายทุกวัน ดื่มน้ำเกินวันละ 8 แก้วถึง 9 แก้วต่อวัน แล้วก็เข้านอนไม่ดึกเกิน 4-5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ เราควรจะดื่มน้ำทุกวัน ทานอาหารที่มีประโยชน์ทุกวัน ขับถ่ายแล้วก็พักผ่อนก่อน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกวันนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ข้อ 10 ไปโบสถ์ ไปแคร์ ไปนมัสการพระเจ้าทุกสัปดาห์ เพราะการร้องเพลง การนมัสการพระเจ้า การฟังเสียงพระเจ้า และการไปสามัคคีธรรม ทำให้เรามีสุขภาพจิต และก็สุขภาพกาย และก็อยู่ในการปกคลุมของพระเจ้า แค่นี้เราก็เป็นคริสเตียนและเป็นประชาชนที่ดี มีสุขภาพดี ในนามพระเจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าอวยพรครับ